ย้อนไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วครับ ผมกับพี่จอยนะครับได้ไปประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ไปถ่ายคลิปคลิปหนึ่งเอาไว้ ก็เป็นร้านอาหารร้านหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัว แล้วก็เชื่อว่าคนไทยก็ชื่นชอบด้วย เพราะว่าคลิปนั้นมียอดวิวค่อนข้างสูง นั่นก็คือคลิปเนื้อย่างคนโสด
อ่าเออ
ไม่
แล้วโสดหรือเปล่า
เออ
ไม่โสดจ้ะไม่โสด
เอออ้าวอ้าว
คลิปนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นคลิปเปิดตัวของผมเลยก็ได้นะ ยอดวิวถึงล้านเลย ตอนนี้เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนปกแล้วหนึ่งล้านวิวตามเทรนด์ตามเทรนด์
เหมือนเพลงหรืออะไรสักอย่าง
และจากวันนั้นครับผ่านไป สอง ปี Yakiniku Like ได้มาเปิดที่เมืองไทยแล้วครับ
อ่า
พูดอย่างนั้นก็ดีทุกคนลุกขึ้นยืนครับผมไว้อะไรให้การไปท่องเที่ยวญี่ปุ่นสักสามวิครับ หนึ่ง สอง สามเพราะว่าวันที่เราถ่ายทำกันเนี่ยนะครับเป็นวันที่เขาประกาศว่าเจอสายพันธุ์แปลงร่างเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับปีหน้าที่คิดว่าเออเราอาจจะมีลุ้นนะครับได้ไปเที่ยวเรียบร้อย
มันเป็นเนื้อย่างคนโสดยังไงครับคุณแนตตี้คุณช่วยอธิบายหน่อย
คือในคอนเซปต์ร้านของเขาอะครับก็คือเขาจะเหมือนให้นั่งทานคนเดียวได้เลย ปกติเนื้อย่างเราทานเนี่ยก็ต้องไป ไปทานกันหลายๆคนใช่ไหมครับ
เอาเหรอ
เวลาเราไปทานเนื้อย่างกันบางทีก็ต้องแบบเฮ้ยพากัน สี่ห้า คนไปไว้กินคนเดียวมันขะเขินที่นี่เขาทำให้แบบว่าเราสามารถนั่งทานคนเดียวได้เลยหนึ่งคนหนึ่งเตา
อืม อืม
ดวลกันไปเลยระหว่างเนื้อกับคุณ
คือต้องบอกกันว่าไลฟ์สไตล์ของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของการที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเยอะไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศเอยหรือว่าอะไรต่างๆเขาจะทานข้าวกันคนเดียวแบบนี้เหมือนที่คุณเคยเห็นราเมงข้อสอบเนี่ยมันก็เกิดจากไลฟ์สไตล์ของเขาซึ่งมาที่ไทยก็เห็นว่ามีแบบนั้นเหมือนกันนะแต่ว่าโต๊ะตรงเนี้ยเหมือนเป็นแบบสองคนไหม
อืม อ่า
อันนี้ถือว่าใหม่เพราะว่าคราวที่ผมไปอ่ะไม่มีอย่างนี้เดี๋ยววันนี้ผมมาขอเป็นตัวแทนนะครับลองเช็คว่าที่นี่ต่างกับที่ญี่ปุ่นอย่างไรบ้าง
อ่า
เอ้ยดีดี
เพราะว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะวันนี้มีพี่จอยมาช่วยเช็คด้วย
เมื่อจอยมาแปลว่าร้านนี้ต้องมีของดีแน่นอนเอาจอยทำไมวันนี้มา
เป็นสายปิ้งย่าง แล้วก็เนื้อเขาอร่อยจริง ในราคาที่สมเหตุสมผล
อืม อย่างแรกเลยที่จะถามคือที่สาขาญี่ปุ่นอ่ะเขามี
เรียกพนักงานก็ได้มั้ง
ไม่เป็นไรเขามีไอ้นี่ป่ะ
ไม่มีครับพี่
ไอ้ไม้อันเนี้ยเขาเอาไว้สำหรับเสียบกั้นแบบนี้ได้
เฮ้ยมันไม่เท่ากัน
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ่
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
า
อ่ะพี่มาพอดี
อ่า
อ่าอันนี้ที่ญี่ปุ่นไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอเค
แต่เป็นกั้นถาวรครับ
ไหนๆพี่ผู้จัดการมาพอดีเราขอแนะนำพี่ผู้จัดการเนี่ย
เอ่อผมชื่อธีระมงคลขจิตนะครับผู้จัดการของ Yakiniku Like นะครับ
ถ้าในเบื้องต้นนะครับที่นี่จะแตกต่างยังไงกับที่ญี่ปุ่นบ้างครับ
ก็คืออย่างที่บอกว่าไลฟ์สไตล์ของคนไทยเนี่ยมีความหลากหลายมากกว่าของที่ในญี่ปุ่น เราก็จะเห็นได้ว่าที่ร้านของเราเนี่ยมีการจัดโต๊ะที่แตกต่างมากกว่า ก็คือว่ามีทั้งตัว slow diner สำหรับ หนึ่ง เตาต่อ หนึ่ง คน หรือว่าอย่างแบบนี้คือว่า หนึ่ง เตาต่อ สอง คน หรือว่ามีนั่ง สาม คนได้ สี่ คนได้หรือ แปด คนได้
อ๋อแสดงว่าที่ญี่ปุ่นคือเป็นหนึ่งเตาต่อหนึ่งคนทุกโต๊ะอย่างนี้เลยป่ะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างนั้นเลยครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะปรัชญาของร้านเขา Tasty Quick Value นั่นก็คืออร่อยเร็วคุ้มค่า
อ่า
อย่างนั้นใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่า
นั่นคือ philosophy ของเราครับ
อ้าว
ต่อจากนั้นครับสิ่ง พี่ธีระให้เราไว้นะครับก็คือ
เป็นใบเสร็จใช่ไหมครับอันนี้ต้องจ่ายแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับก็คือ
ไม่ใช่ครับเป็นเป็น คิว อาร์ code สำหรับการสั่งอาหารครับ
อ๋อแล้วทำไงครับก็คือสแกนแบบนี้เลย
ใช่ครับตัวมือถือของเรานี่แหละครับสแกนเข้าไปได้เลยครับ
อ่าคุณใช้มือถืออะไรก็ได้ของคุณโอ้นี่ไงนี่ไง
โอ้มันขึ้นเบอร์โต๊ะมาเลยแฮะ
เออสะดวกมาก
มีชุดอะไรแนะนำยังไงเป็นพิเศษไหมฮะ
มีทั้งหมดเก้า เซตนะครับจะเห็นได้ว่ามีทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่สำหรับคนที่แบบไม่ทานเนื้อวัวด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับเริ่มต้นก็จะเป็นมีชุดเนื้อคารุบินะครับชุดหมูคารุบิหรือว่าชุด light set นะครับซึ่งจะมีแบบว่าเนื้อทั้งหมดสามส่วนด้วยกันก็คือมีในส่วนที่เป็นลิ้นมีส่วนที่เป็นตัวฮารามิแล้วก็เป็นส่วนตัวที่ของเป็นคารุบินะครับแล้วส่วนตัวชุด trio เนี่ยคือว่าเป็นเนื้อสามประเภทด้วยกันก็คือเนื้อวัวคารุบิเนื้อไก่แล้วก็เนื้อหมูส่วนตัวชุดที่ห้าก็จะเป็นชุดเนื้อคารุบิกับเนื้อฮารามินะครับส่วนตัวชุดที่หกจะเป็นเนื้อ prime คารุบิกับเนื้อหมูคุรุโบตะแล้วอันที่เจ็ดนะครับเป็นชุดหมูกับชุดไก่อันที่แปดจะเป็นเนื้อคารุบิสุกิยากิแล้วส่วนสุดท้ายเป็นชุดสเต็กเนื้อวากิวนะครับ
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวเราสั่งกันแบบไม่เหมือนกันแล้วเรามาแชร์กันดีกว่า
ได้ครับพี่
ผมเนี่ยได้สั่งชุดเนื้อสเต็กวากิวไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาแชร์กันอ่าผมอยากทาน
เดี๋ยวรอชิมครับพี่
อยากได้ชุดเนื้อคารุบิแล้วก็เนื้อฮารามิแล้วก็ตัว à la carte เป็นเนื้อ prime คารุบิค่ะ
จัดไป
เดี๋ยวเขาทำการบ้านมา
ผมสั่งชุดเนื้อคารูบิหนึ่งร้อยกรัมบวกข้าวหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมบวกมินิสลัดและชแวบมะนาวโซดา
ชเวฟ
ครับแนทลิ้นชักเนี่ยครับที่ญี่ปุ่นมีอย่างนี้ปะ
ครับผม มีครับพี่อย่างนี้เลยฮะ
ก็คือหนึ่งคนหนึ่งลิตร
อ่า ฮะ ฮะเร็วมากเพิ่งกดสั่งไปประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีมาแล้ว
ไวจัด อันนี้คือเรื่องจริงผมกดไปยังไม่ถึงหนึ่งนาทีคือมาแล้วและที่สำคัญคือผมกดช้ากว่าคนอื่นด้วย
พี่ธีระบอกมาแล้วว่าที่เนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดไม่เกินสามนาทีต่อออเดอร์
เฉลี่ยเฉลี่ยนะ
และที่มันน่าประทับใจคือหมดนี่นะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
อ่า
คือปกติถ้าคุณไปกินเนื้อย่างเนี่ยคุณภาพนี้นะคุณจะต้องเจอบุฟเฟ่ก็ต้องแบบสามร้อย สี่ร้อยหรือถ้าสั่งเป็น à la carte ก็คือจานหนึ่งอย่างเงี้ยก็คุณก็ต้องเจอละสองร้อย สามร้อยบาทน้ำก็ไว
เออ คือผมคิดว่าเขาสามารถคุม cost เรื่องพื้นที่ได้แล้วก็เรื่องของเตาที่มีขนาดไซส์พอดีพอดีสำหรับการกินหนึ่งคนหรือสองคนเราเห็นที่เป็นเตาเนี่ยจะเป็นใช้เตาไฟฟ้าซึ่งผมว่ามันไม่ต้องลำบากกับการใช้พนักงานเอาเตาถ่านมาวางเสียบพอคุม cost ได้แล้วเนี่ยคุมเรื่องปริมาณอาหารให้มันดูเป็นการกินแบบรวดเร็วเพื่อที่จะลดเวลาในการทานของแต่ละคนได้อย่างเงี้ยทำให้มันมี turnover มันแบบมันดีกว่าผมก็เลยคิดว่าราคาก็เลยทำได้ดีด้วยผมย้อนกลับไปที่เมนูนิดนึงผมชอบไอเดียการเล่าเมนูแต่ละอันมากเลยอะชุดที่ผมสั่งเรียกว่าชุดให้รางวัลกับตัวเองโอ้โหชื่อเซตน่ารักมาก
เหมือนตามร้านอาหารญี่ปุ่นน่ะที่เราไปกินไงแบบว่าแตงกวาหยุดกินไม่ได้อะไรอย่าง
เออ
อ่า
เงี้ยอ่า
อ่าอ่าอ่า
คำแปลน่ารักน่ารักของเขา
อืมโอ้มาแล้วอ๋อสรุปแล้วคือไอ้สล็อตที่มันมีรูอยู่แล้วตอนแรกมีเมนูวางอ่ะคือมันเอาไว้ให้น้องเขาอ่ะเวลามาเสียบมันจะวางกันพอดีอย่างนี้เลย
ที่ญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้หรือไม่
เป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อเออ้
โอ
ครับผม
นัตตี้ตรงนี้เราเห็นซอสทั้งหมดมีซอสบาร์บีคิวและ original มี garlic มี sea salt sauce มี spicy มิโซะ
ก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าของญี่ปุ่นน่าจะมีแบบเยอะกว่านี้
ญี่ปุ่นจะมีหกตัวครับ
อ๋อตัวไหนที่แบบว่าคนนิยมทานที่สุดครับ
ตัวบาร์บีคิว Light Sauce Original เนี่ยครับ
อ๋อตัวนี้เหรอครับเป็นตัวนี้ที่ที่สุด
อะไรเดี๋ยวค่อยมาลองกันนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า
ซุปคือสูตรมาจากญี่ปุ่นเลยป่ะครับพี่
ใช่ครับ
ซุปโคตรอร่อยไอ้คัทมึงลองชิมก่อน
ว้าวโหอร่อย
น้ำมันงาแบบเยอะๆเลยอ่ะ
ผมว่านี่ซุปเขาดีไซน์มากินกับเนื้อแหละรสชาติประมาณนี้ทานกับเนื้อแล้วเข้ากันเพราะว่าถ้าเกิดเวลาเราทานเนื้อจะใส่พวกน้ำมันงาใส่เกลือลงไปนี่ก็เหมือนกันเป็นซุปที่เข้ากับเนื้อระหว่างนี้ผมให้พวกคุณดูนี่ดีกว่าให้รางวัลกับตัวเอง
แต่เห็นเนื้อแล้วก็รู้สึกมันเป็นรางวัลเหมือนกันนะ
อันนี้คือส่วนอะไรครับผม
ส่วนเป็นสเตียรอยด์ของตัวเนื้อวัวครับ แล้วก็เนื้อของร้านเรานะครับ เป็นเนื้อ import ทั้งหมด ก็คือ import จากออสเตรเลียหรือไม่ก็จากสหรัฐอเมริกานะครับ
โอเคเป็นเนื้อ import ทั้งหมดนะฮะ
เราจะไปที่ Like Original Barbecue Sauce กันก่อนนะครับ
ครับผมโดยที่เราจะใช้เนื้อดิบนะครับแล้วก็จิ้มลงไป
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไม่ใช่ซอยจุใจเย็นเว้ย
เอาจริงผมก็จำรสชาติที่ญี่ปุ่นไม่ได้แล้วสองปีแล้วอะที่ไม่ได้กินอะ
ค่อนข้างหวานเค็มกับเปรี้ยวตามมาเราลองนี่ไหม garlic ผมชอบกินกระเทียม โอ้มันเข้มข้นดีอ่ะมันรสกระเทียมอ่ะถ้าใครชอบกินกระเทียมมาเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่กระเทียมน้อยๆนะอันนี้คือค่อนข้างแบบมีเนื้อกระเทียมละเอียดผสมอยู่แบบค่อนข้างเผ็ดเลยแหละ
อืม โอ
เรียบร้อย้
อืม
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
แต่ยังติดหวานอยู่
ซึ่งไม่ดีใช่ไหมคะ
ดีมาก <laughs> ซอส sea salt ครับ
อ้าวซอสเกลือทะเล อ๋อตัวนี้จะแบบค่อนข้างอ่อนอ่อนที่สุดเลยนะสำหรับผมอะ
แต่เน้นเค็มนะเด่นเค็มอ่ะ
มัน light อะเนื้อมันจะแบบ
ไม่ใช่แย่นะ แค่เค็มเฉยๆ เพราะว่าถ้าเทียบกับสองตัวแรกอะ
สองอันแรกเรากินเปล่าๆหวานๆมันก็เลยกินง่าย
อ่า
สุดท้ายเป็น
spicy มิโซะ
พอชิมแล้วมันมีความมันของถั่วแล้วก็มีความเผ็ดข้นๆใครที่แบบชอบกินเหมือนต้มยำอะไรที่แบบมันๆข้นๆอ่ะผมว่าอันนี้
พี่ผมว่าเข้มข้นกว่าที่ญี่ปุ่นจริงๆเดี๋ยวต้องลองถามใช่ไหมครับน้ำซอสได้มีการเปลี่ยนอะไรบ้างไหมครับ
เขาคงดูแหละว่าคนไทยน่าจะแบบชอบเข้มข้น
ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
ไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมครับขอโทษครับพี่
สำหรับตัวผมเองนะผมชอบตัวกระเทียมผมว่าเผ็ดดีใส่พริกลงไปพอละ
Spicy มิโซะจริงๆแล้วคล้ายๆโกชูจังไหมทางทางเดียวกันคล้ายๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยครับ ญี่ปุ่นเขาใช้คำว่าชูชูจัง
อ๋อ
ต้องบอกว่าเตาไฟฟ้าที่นี่มีทั้งหมดห้าเบอร์ใช่ไหมฮะถ้าคุณย่างตัวเนื้อที่มีความหนาและแบบต้องการ medium rare คุณเปิดแรงหน่อย
แต่ผมคิดว่าอันเนี้ยครับพี่เป็นของผมพี่ของพี่น่าจะเป็นตรงนู้น
ใช่ของมึงน่าจะอยู่นู่น
อ้าว นี่กูจะกลายเป็นแนตตี้แล้วเหรอเนี่ยได้สิเราอยู่อาณาจักรเดียวกันก็ได้
นายน่ะก็เป็นแนตตี้ได้เหมือนกันนะ
<laughs> ผมว่านี่คือสิ่งที่ไม่มีที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับอันนี้ไม่มีฮะ
นั่นคือพริกนั่นเอง
อยากจะเล่าให้พี่ๆทุกคนฟังนะครับว่านี่เป็นวันที่จอยรอคอยมานานถึงสองปีครั้งสุดท้ายที่ได้มากินน่ะก็คือประมาณเกือบสองปีแล้วแหละ
สองปีกว่าแล้ว
คนที่ไปทริปญี่ปุ่นห้าวันนะฮะกินร้านนี้ไปแล้วสามมื้อ
เฮ้ย
กินคนเดียวด้วย
เอาคุณไม่ได้ไปนั่งกินด้วยเหรอ
คือเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับมันจะเกิดอาการแบบแบ่งแยกกันว่าเฮ้ยฉันชอบกินร้านนี้ฉันชอบกินร้านนี้
อ่าอ่าอ่า
จอยบอกไม่เป็นไรฉันดูแลตัวเองได้แล้วก็หนีเข้าร้านนี้มากิน
ผมคิดว่าจอยน่าจะเป็นผู้หญิงที่ดูสะอาดแต่ผมน่าจะมีกลิ่นยากินิกุเยอะสุดในประเทศไทยนี่คนหนึ่งแล้วคือเป็นคนที่กินของรมควันตลอดเวลา
ชอบของปิ้งย่าง
ทำไงกับการสระผมมาจอย
ก็สระผมบ่อยๆ
แต่พูดถึงเรื่องการสระผมตั้งแต่เข้าร้านนี้มาเหมือนกลิ่นเนื้อหรือควันมันไม่ค่อยเยอะ
ควันไม่หนักอืม
สังเกตปะผมว่าเขาทำระบบจัดการควันกับกลิ่นใช้ได้นะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเตาไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็แต่ละเตาเนี่ยมีที่ดูดควันอยู่หัวและท้ายเพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ย
ตัวเนื้อสเต็กวากิวชิมก่อนเลย
คือร้านเราเนื่องจากว่าตัว exhaust ตัวแรงดูดของเราเนี่ยมากกว่าปกติ สอง เท่า พอออกไปจากร้านแล้วเนี่ยไม่มีกลิ่นติดตัวหรือติดผมเลยครับ
อ๋อ
อื
เพราะเราใช้ภาษาอังกฤษว่าตัว
ม
smokeless grill
ซึ่งก็เป็นระบบเดียวกับที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับพี่
ครับ
จะบอกว่าตัวสเต็กเนื้อวากิวสมแล้วที่ให้รางวัลกับตัวเองเพราะว่ากัดไปเนี่ยมันขาดเลยมันนุ่มมาก
แม้ว่าเราจะไปญี่ปุ่นไม่ได้แต่เราสามารถเอาญี่ปุ่นมาหาเราได้
ใช่ครับผมจะไปที่เนื้อส่วนไหนกันต่อครับ
เนื้อส่วนเดิมผมขออีกสักชิ้นแล้วกันอร่อยเหลือเกิน
เอ้า
ตอนนี้กำลังจะกิน
สเต็กเนื้อวากิว
แด่คนช่างฝันครับผม
ทำไมพวกคุณไม่ move on กันวะผมจะได้แบบเอ้ยเนี่ยมาลองอันนี้กัน
อืม
ผมรู้แล้วว่าไข่ออนเซ็นมาทำไมมันคือคารุบิสุกี้นี่เองคือชุดคารุบิเนี่ยก็คือการที่คุณได้เนื้อคารุบิเสร็จแล้วคุณก็จิ้มกับไข่ออนเซ็นแล้วคุณก็ทานอ่าโอเคแล้วเราเป็นเนื้อต่อไปกันไหม อร่อยนะแล้วเครื่องติดแล้วด้วย
คารุบิเพาะเข้าไปแล้วใช่ไหมฮะ
คารุบิผมกินเข้าไปแล้วครับ
เฮ้ยนี่มันจะเหมือนกินข้าวธรรมดาเกินไปแล้วนะคู่คุณไม่แบบไม่พูดอะไรหน่อยเลย
ตอนนี้ไม่สนแล้ว ไม่เอาแล้ว
วันนี้ไม่มีไอ้โค้ชเป็นคนดึง ธรรมดาโค้ชจะแบบเอ้ยทำงานเฮ้ยไอ้นี่ยังไงนะวันนี้มันไม่อยู่
เอา เอาผมชิมเนื้อคารุบิให้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อหล่น
เพียรครับเราสามารถใช้ไอ้ตัวคีบก็ได้นะพี่ถ้ามัน
อ่ะจริงด้วย
ถ้าใครชอบมันมาทานตัวคารุบินะฮะว่าคารุบิเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบติดมัน
เนื้อคาราบิอย่างเงี้ยพี่ถ้าสั่งแยกอ่ะเก้าสิบห้าบาทนะ
หรอ
หืม
ถ้าเป็น à la carte เท่าไหร่นะจ๊ะ
ร้อยกรัมเก้าสิบห้าบาทค่ะ
อืม
หรือถ้าอยากแค่ชิมชิม
ร้อยกรัมเก้าสิบห้าหรอเฮ้ยโอเคเลย
ถ้าชิมชิมห้าสิบกรัม half ก็หกสิบบาท
โอ
เฮ้ย
สั่งครึ่งหนึ่งได้ฮะ
้
เอามาดูหน่อยดีกว่าสักอันนึง
เฮ้ยโอเคโอเคโอเค
ว่าไอ้หกสิบบาทเนี่ยมันเยอะประมาณไหน
ผมพูดงี้ได้ไหมคือเวลาคุณทานเนื้อย่างปกติคุณอาจจะต้องไปทานบุฟเฟ่ที่ประมาณห้าร้อยบวกลบแล้วคุณก็ต้องโดนบังคับให้ทานจำนวนมากๆแต่ถ้าคุณมาที่นี่เนี่ยคุณอาจจะกินงบอยู่ประมาณสักสองร้อยกว่าๆแล้วคุณไม่ต้องทานเยอะจนเกินไปแล้วคุณได้กินในสิ่งที่คุณอยากกิน
อืม
อิ่มกำลังดี
หรือว่าเราสั่งเป็นเซตเลยก็ได้นะไม่ถึงสองร้อยด้วย
หรือแบบบางวันคุณไหลอ่ะอะตั้งใจจะมากินแค่นี้
<laughs>
ร้อยหกสิบเก้าแต่กินเสร็จปุ๊บไหลอะเลยไปทีละหกสิบบาทไหมมันก็จะเถิบไปเถิบไปแล้วเป็นราคาเน็ตที่แบบผมว่ามันโอเคนะ
เมื่อกี้พี่เอถามถึงมาแล้วนะคะ à la carte หนึ่งร้อยกรัมค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
อุ้ยอย่างเร็ว
กูยังกดสั่งของกูยังหมุนอยู่เลยมาแล้วเหรอ
มาเร็วจริงๆเอางี้ถ้าใครทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนกำลังโมโหหิวคุณพามาร้านนี้แล้วกันอย่างน้อยก็ยังไม่ทะเลาะกันเลย
ใช่นี่คือร้านที่เหมาะกับพี่ปูมากคือปูอ่ะเป็นผู้หญิงที่ชิลตลอดเวลาแต่เขาจะน่ากลัวตอนเดียวคือตอนเขาหิว อาจจะเป็นพี่จอยด้วยก็ได้
ใครที่คิดว่าเตาไฟฟ้าไม่แรง
ให้ลองมาที่นี่ก่อน
ไม่ซูซ่า
พอดีว่าจานผมเนี่ยสั่งเป็นชุด trio ที่ไม่มีหมูผมขออนุญาตแวะไปที่หมูนิดนึงนะฮะเกือบได้แบบเป็นแผ่นแบบประมาณคอหมูย่างแล้วอะ เรียบร้อยครับเหลือกางเกง
สู้ฟันไหมเลอะแล้วฮะเป็นไงบ้าง
ด้วยความที่เป็นคอหมูย่างครับมันจะมีมันมีความเด้งอันนี้คือดีเลยแล้วความสุกเนี่ยก็ย่างให้สุกๆหน่อยเออมันก็คือคอหมูย่างเลยอันนี้อร่อยๆเลย
ครับผม เยี่ยมนะ โอเค ผมให้คุณลองกินแกงกะหรี่เนื้อวัวหน่อยคนละช้อน
อันนี้คือเขามาอย่างนี้เลยใช่ไหมคือผสมมาเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าเราต้องย่างเนื้อแล้วเอาลงไปคลุกใช่ไหม
ใช่ครับผสม
อ๋อนี่คือแกงกะหรี่
แล้วแต่ ที่พี่ชอบเลยครับพี่อยากทานแบบไหนก็ได้ครับพอพูดถึงเรื่องที่สั่งไม่สั่งเนี่ยผมจำได้อย่างหนึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีเครื่องในเยอะกว่าจะมีไส้อะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคเครื่องในเยอะนะเอาคุณชิมแกงกะหรี่หน่อยแล้วบอกหน่อยว่าเป็นยังไง
เผ็ดได้มากกว่านี้ซึ่งผมไม่รู้ว่ากำลังดีใช่ไหม
ผมว่าปกติแล้ว กำลังดีเลยพี่รับแกงกะหรี่ที่สำหรับคน
หวาน
ปกติทานนะ
เปรี้ยว
ผมสั่งมาเป็นแบบห้าสิบกรัมสามแบบคารุบิ prime คารุบิฮารามิ
ข้าวเกรียบโรยเพื่อน
ถูกต้องครับ อันนี้ของนายคืออะไรคารุบิเหรอ
คารุบิเหมือนกันแต่ว่าเป็นไซส์ร้อยกรัม
อ๋อ
อ่าก็จะได้มาเทียบกันว่าร้อยกรัมกับห้าสิบกรัมต่างกันเยอะไหม
อ่ะเราไปด้วยเราย่างไปด้วยจะได้คุยกันทีละตัวเลยเอา prime ไปด้วยอ่ะเฮ้ยแต่เนื้อตัว prime จะสวยมากมันจะเป็นเหมือนกับว่า
ใช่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 
ไขมันมันจะแทรกลงไปในเนื้อแดงนะครับส่วนตัวคารุบิเลยเนี่ยมันจะแยกไปเลยเป็นมันกับเนื้อแดงเป็นเนื้อติดมันผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน
แทรกแทรกอืม ฮารามิเนี่ยเป็นเนื้อส่วนไหนนะ
กระบังลมมาฮะ
ใช่ครับ
ตัว prime เนี่ยน่าจะมาจากอินเดียเนาะ
เป็นไปได้
ใช่ไหม
ใช่
พี่เอาเกลือไหมฮะเปลี่ยนเรื่องให้
เอาครับ เอาลองชิมนะฮะ prime คารุบิ
เนื้อแน่นกว่าแล้วมีมันแทรก
มีความเด้งมากกว่ามีรสเนื้อแดงโหพอใส่เกลือเข้าไปแล้วแบบมันอร่อยอะรสเนื้อมันชัดขึ้นอะ
เพชรทำอะไรฮะสั่งเพิ่มฮะ
ว่าจะสั่งเพิ่มอีกสักชุดหนึ่ง
ฮะพี่จะเอาอะไรถามก่อนเผื่อเราแบ่งแชร์กันได้
เรื่องของเรื่องคืออยากได้ข้าวเพิ่มเออแล้วทำไมไม่สั่งข้าวอย่างเดียวล่ะ
จริงๆแล้วครับอย่างพี่เอสถ้าอยากได้ข้าวเพิ่มครับสามารถกดข้าวสามร้อยกรัมได้นะครับเขาไม่ได้คิดราคาเพิ่มเพราะว่าที่เราได้ standard คือหนึ่งร้อยกรัม
อ๋อเหรอคือข้าวที่นี่คุณสามารถเลือกกี่กรัมก็ได้เหรอครับ
ใช่ครับ ในเซตเนี่ยสามารถเลือกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย หรือ สามร้อย เลยครับ เราไม่เพิ่มเงินครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเป็น à la carte เนี่ยคิดราคาตามแยก
โอเคเพราะฉะนั้นมาที่นี่สั่งเซ็ตดูจะคุ้ม
สั่งเซ็ตคุ้มเลยครับใส่ข้าวเต็มเลยนะฮะ
พลาดเองนะครับทำเป็นสุขภาพดีฉันจะลดแป้งถึงเวลาอร่อยไง
เออมันมันแหกไงมันผมอะสั่งข้าวสามร้อยมาก่อนเลยเพราะผมอะกะว่า
รู้ว่าแหกแน่
วันนี้แหกแน่นอนโอเคมาถึงเนื้อฮารามิบ้างดีกว่าตัวนี้ผมจะแบบสุกประมาณมีเดียมเพราะผมว่าเนื้อตัวนี้ถ้าเดี๋ยวสุกไปมันจะแบบไม่ค่อย
อืม
เป็นส่วนที่มีรสเนื้อแดงแบบเป็นของมันนะแล้วก็ไม่ได้เหนียวนะตัวนี้นุ่ม
ไม่ได้เหนียว
แต่ว่าอย่าย่างสุกเกินไปนะย่างสุกเกินไปผมว่าอันนี้มีเหนียวนะ
อ่าระหว่างนี้ผมกินนี่ดีกว่าเนื้อคารุบิสุกี้แล้วจิ้มไข่ จิ้มไข่ก็อร่อยนะอีกตัวหนึ่งที่ลืมพูดถึงกินหมดไปแล้วกิมจิกิมจิโอเคเลยรสชาติจะแบบเข้มจ๋าเปรี้ยวจ๋า
อ่าลิ้นวัวเพชรพร้อมไหมฮะ
อืมกินไปแล้ว
อ้าว
ตามอ่ะ
<laughs> โรยเกลือลงไปนิดนึงนะลิ้นวัว อืม
สายดื่มน่าจะชอบย่างกรอบๆจะดีมากแต่เท่าที่สังเกตมันจะไม่กรอบกรึบนะ
ผมว่าอยู่ที่การย่างด้วยไหมฮะ
เป็นไปได้ตอนนี้เท่าที่สังเกตจากการเปิดเมนูดูครบทุกหน้าแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าชนิดของอาหารและชนิดของเมนูเขาค่อนข้างน้อยจึงทำให้ควบคุม
ราคาได้อืม
วัตถุดิบได้แล้วก็ทำให้ทำราคาให้อยู่ในราคาที่
ไม่ต้องสต็อกของเยอะ
reasonable ให้คุณได้
ผมคิดว่าเขาน่าจะเตรียมหั่นเนื้อไว้ระดับหนึ่งแล้วทำให้เขาสามารถออกมาเสิร์ฟได้เร็วดังนั้นมีแค่ข้าวในหม้อหุงข้าวเทซุปให้แล้วคุณก็ได้ย่างตรงนี้เองเลยอย่างเดียวที่เวลาคุณมาแล้วหิวก็คือคุณรีบเตรียมเตาให้มันร้อนพอสมควรนะพอ
อ่า
ผมว่าเตาที่นี่ร้อนมากอย่าดูถูก
ทำไมไม่ใช้ที่หนีบล่ะยานวุฒิ
ไก่พร้อมกันหรือยังน่าจะเป็นส่วนสะโพกนะที่ผมดูมันจะมีหนังติดอยู่แล้วก็ตัวเนื้อเองก็จะแบบไม่ได้แบบหนามาก นุ่ม
อย่างที่พี่ว่าน่าเป็นส่วนสะโพกกันเนาะ
ส่วนสะโพกยังไงก็เป็นส่วนที่ทานง่าย
พี่ๆครับดูหน้าจานของจานของพี่จอยหน่อยฮะตอนนี้หมดแล้วทุกอย่าง
สมแล้ว
ที่อัดอั้นมานาน
สมแล้วที่ไม่พูดอะไรเลย
เอากินมาทั้งหมดชอบเนื้ออะไรกันแต่ละคน
Prime คารูบิครับ
เออพามคารุบิดีครับ
อ่า prime คารูบิจะแบบค่อนข้างมีรสเนื้อแดงเยอะหน่อยไม่มันเยอะ
คารูบิก็ทานง่ายดีค่ะ
อืมจริงๆคารูบิคืออร่อยแล้วแต่ถ้าขยับเพิ่มเงินขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะแล้วได้ Prime คารูบิคือ ผมว่ากำลังดี
ส่วนผมนั้นขอเลือกตัวเนื้อให้รางวัลกับตัวเอง
อันนั้นอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
ยอดเยี่ยม
ตอนนี้ในใจเนี่ยให้คำจำกัดความของที่นี่ไว้ว่าเป็นร้านสำหรับคนที่อยากกินเนื้อย่างที่คุณภาพดีแต่ไม่อยากเสียเงินเยอะเพราะถ้าคุณอยากกินคุณภาพประมาณนี้แล้วไปกินแบบพวกบุฟเฟ่ต์เนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณน่าจะเจอประมาณห้าร้อย
มันก็จะหายไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ถ้ากินที่นี่ก็คือคุณสามารถแบบหนึ่งควบคุมปริมาณของตัวเองได้ถ้าคุณงบจำกัดจริงๆคุณไปประมาณนั่นน่ะไอชุดแรกที่ผมสั่งอ่ะร้อยกว่าบาทอ่ะแต่คุณสั่งข้าวมาเยอะๆสั่งข้าวสามร้อยอ่ะ <laughs> นั่นอ่ะอิ่มนะเว้ยไม่ใช่ไม่อิ่มเออ
เราเปลี่ยนการกินเนื้อย่างให้มันเป็นเรื่องง่ายแล้วก็มีความซีวิไลได้มากขึ้นคือบางทีพอไปกินแล้วมันเหมือนแบบกว่าจะตั้งเตากว่าจะน้ำจิ้มอะไรมันมันดูยุ่งมันดูแบบไปกินคนเดียวมันดูแปลก
ใช่พี่คำว่าตั้งเตานี่ถูกเลยสมมุติว่าลองจินตนาการนั่งร้านเนื้อย่างปุ๊บนั่งรอรอเตามานะคะปึ้ง
อืม
เอากระทะลงกินเสร็จปุ๊บก็ต้องมีคนมายกเตาออกที่นี่ไม่ต้องลัดขั้นตอนตรงนั้นเลย
มันเป็นเหมือนสวรรค์ของคนชอบกินเนื้อย่างเนาะแต่ว่าไม่ต้องกินมื้อใหญ่ๆกับเพื่อนก็ได้แต่เป็นอาหารจานเดียวก็มาทานได้
ตามคอนเซ็ปต์ร้านเลยอร่อย
อร่อย
เร็วคุ้มค่า
อ่า
อืม
ผมได้สั่งเนื้อ Prime คารูบิมาอีกห้าสิบกรัมซึ่งล็อตนี้ลายสวยมาก
ผมรู้สึกว่าพวกเรากำลังจะทานแบบจริงจังขึ้นเรื่อยๆนะครับผมว่าเราให้ทางเขามาฝากร้านแล้วเราปิดคลิปกันเลยดีกว่าไหม
ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะกินกันจริงจังแล้ว
ผมไม่สนใจอะไรกันเลย
สงสาร
Yakiniku Like นี่คือตอนนี้ยังเปิดอยู่ที่ไหนเรียงไงบ้างครับพี่
สาขาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยเป็นสาขาแรกของเราครับ แต่ว่าของปีหน้าก็เป็นอนาคตที่เราจะเปิดขยายเพิ่มขึ้นอีก เปิด สิบโมงเช้าปิด สี่ทุ่มครับ แต่ว่า last order ก็ตอน สามทุ่มนะครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่ธีระมากเลยนะครับวันนี้ที่อุตส่าห์ให้ข้อมูลนะครับผม
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อร่อยมากครับยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าสมกับการรอคอยที่ยาวนานถึงสองปีนะครับของพี่จอยฉะนั้นวันนี้ต้องให้เขาปิดคลิปครับเชิญครับพี่จอย
แม่
ยังไงนะคะ ถ้าชอบให้จอยมาอีกเรื่อยๆนะคะ ก็ <laughs> กดไลค์ <laughs> กดแชร์ กดติดตาม
เออ
ด้วยนะคะ
เยี่ยมมากค่ะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ดีว่ะวันหลังมาอีกนะ
สบายแล้วไอ้แนท
รู้ไหมปกติเนี่ยจะต้องโดนแบบเพื่อนได้แบบปิดคลิปเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะ
โดนบูลลี่โดนบูลลี่
หรือว่าแบบถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ กดดันว่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ
กดดันมาโยนมาทำไมอ่ะทำไมไม่ปิดเองอ่ะ ตอนนี้คือเรา นั่งประชุมกันต่อหลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้ว
ครับผม
แต่ระหว่างประชุมนั้นเราเหลือบเห็นว่า
มีคนยังไม่จบ
พี่จอยครับขอโทษนะครับพี่จอยเป็น
เดี๋ยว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  ให้เมียผมเอง
คือมันมันไม่ใช่ว่าสั่งมาแค่ห้าสิบกรัมเพื่อเติมไงแต่นี่คือเหมือนเริ่มใหม่หมดเลยนะ
เขาอยากได้แบบภาพในจานที่เขาอยากได้ด้วยแล้วก็เออเขาคงมีในอะไรในใจว่ากินอันนี้ชอบอยากเบิ้ลอะไรเงี้ย
อุ้ยอันนี้ไม่แค่ในใจแล้วนะอันนี้มีอะไรในพุงแล้วนะ
ไม่ก็คือคิดถึง
อ๋
ไม่ได้กินนานแล้ว
อ๋อคิดถึงจริงคิดถึงจริง
อ จริงแล้วคือเปลี่ยนตะแกรงใหม่ด้วยนะ เปลี่ยนตะแกรงใหม่ด้วยล็อตหนึ่ง
จากวันนี้ จะต้องนับใน